สุดยอดรถครอบครัว Hyundai รุ่น Elite ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ สวยสภาพดีมากๆ ขายถูกมากๆค่ะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งไปเลยค่ะ คันนี้มาสวยสภาพดีนะคะ เทียบป้ายแดงได้เลยค่ะ โปรโมชั่นนี้โทรโทรมานะคะ ลูกค้าโทรมารับโปรโมชั่นนี้ได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถได้เลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่ไปรับเอกสารไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ หรือลูกค้าอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติม add ไลน์นะคะ อยากดูส่วนไหนเพิ่มเติม add ไลน์แล้วก็โทรมาบอกได้เลยค่ะวิดีโอคอลหรือว่าให้ถ่ายรูปเป็นวิดีโอให้ดูเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาเองก็ได้ หรืออยากเดินทางมาเต็นท์เปิดบริการทุกวันค่ะ เต็นท์เปิดบริการทุกวันนะคะ เต็นท์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพค่ะ หรือว่าโทรสอบถามได้เลยนะคะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้สวยสภาพดีใหม่จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆ เครื่องแน่นๆ ฟิตๆ แบบนี้นะคะ มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปีค่ะ เรามาดูโครงสร้างของตัวเครื่องกันนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ รอยน็อตเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง นะคะ เครื่องยนต์ เอ สอง หนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ อ่า โครงสร้างเดิมๆ เดี๋ยวน้องกิ่งสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะคะเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง นะ อ่า สตาร์ทง่ายมากเลยค่ะ เครื่องแน่นๆ ฟิตๆ แห้งๆ แบบนี้เลยนะคะ ตรวจเช็คมาแล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ลูกค้ารับไปใช้งานได้เลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เครื่องยนต์ใหม่ๆ แบบนี้เลยค่ะ อ่า จะมาดูไอพ่นนะคะ ไอพ่นไม่มีนะคันนี้เนี่ยค่ะ เครื่องฟิตๆแบบนี้ไอพ่นไม่มีนะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เราจัดการเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะ ตรงฝั่งกระจกนะคะ อ่า ประตูเรียบเรียบสวยๆเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ น้องกิ่งก็จะมีรับประกันโครงสร้างนะคะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำอันนี้เป็นมาตรฐานของเต็นท์ เอ พี อยู่แล้วค่ะแต่ให้ดูสภาพของตัวรถนะคะเนี่ยค่ะ ตรงกระจกนะคะมีแบรนด์ Hyundai นะคะมีแบรนด์ Hyundai อยู่แล้วก็ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ จุดอาร์คค่ะโครงสร้างเดิมๆสวยๆจุดอาร์คเรียงกันแบบนี้อันนี้จะเป็นรอยของคอมพิวเตอร์นะคะที่เขาทำสีโดยหุ่นยนต์ค่ะ อ่า สวยๆแบบนี้เลยค่ะเดิมๆจากโรงงานนะคะ ประตูเปิดง่ายเบามือนะคะเนี่ยค่ะเปิดง่ายปิดง่ายแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆหรือว่าผู้หญิงก็เปิดได้ง่ายนะคะภายในเบาะของเขาจะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะคะ เนี่ยค่ะเบาะสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาทั้งสองข้างเลยนะคะโครงสร้างเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตรงกระจกของเขาทุกบานนะคะก็จะมีแบรนด์ Hyundai ติดอยู่นะคะ รอบนอกสีสวยนะคะไฟเดิมๆไม่มีรอยแตกลายงานนะคะ เป็นตัว Elite ค่ะ อันนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะทั้งหมดสี่จุดเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราชมภายในกันด้วย กล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้นะคะ ฝาท้ายเดิมๆเลยค่ะรอยน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะรอยน็อตไม่เคยงัดแงะแกะไขออกมานะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะสิบเอ็ดที่นั่งนะคะสามารถพับเบาะแล้วก็เลื่อนได้นะคะเลื่อนตามระดับได้เลยสามารถเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นค่ะ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย โอเค รอบข้างฝั่งนี้นะคะสีเดิมๆเลยนะคะยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะยางมิชลินเพิ่งจะเปลี่ยนมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะ ยางใหม่ๆปีสองพันยี่สิบสองนะคะ รอบข้างก็มีแบรนด์ Hyundai ตรงกระจกทุกบานเลยนะคะอันนี้เป็นข้อสังเกตในการสังเกตรถว่าเกิดอุบัติเหตุมาบ้างหรือเปล่านะคะ Hyundai เขาจะมีแผ่นเพจตรงข้างประตูคนนั่งนะคะด้านหน้าตรงนี้ค่ะก็จะบ่งบอกถึงปีที่ผลิตนะคะแล้วก็สีรถตัวรถรุ่นรถนะคะ อ่า ซอกมุมเดิมๆค่ะ รอยน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ ซอกมุมเดิมๆทุกจุดเลยค่ะ เดี๋ยวน้องกิ่งจะพาชมภายในของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ภายในของตัวรถนะคะ ตอนนี้น้องกิ่งนั่งอยู่ด้านหน้านะคะ ดูจากพวงมาลัยเลยค่ะ คันนี้มีมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้าใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ดูเลขไมล์นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นไมล์แท้นะรับประกัน จอเดิมจากโรงงานนะคะ จอ Hyundai เป็นจอ Android นะคะ สามารถเชื่อม บลูทูธได้ ดี วี ดี ได้นะคะ ยู เอส บี ได้ ฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ อันนั้นกิ่งเข้าเกียร์ถอยให้ดูค่ะ อ่าเข้าเกียร์ถอยก็จะเด้งขึ้นกล้องมองหลังนะคะ กล้องถอยหลังให้ดูเลยนะคะ คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เพลงวิทยุทุกอย่าง ฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ดีปกตินะคะ ด้านหน้านะ สามารถนั่งได้สามคน เด็กนั่งได้อีกหนึ่งคนนะคะ ภายในสวยสะอาดมากๆค่ะ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ริ้วรอยไม่มีค่ะ มาดูภายในของผู้โดยสารนะคะ ที่นั่งผู้โดยสาร Hyundai รุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม แถวด้วยกันนะคะ แถวหน้าคู่หน้านะคะ ก็จะสามารถหมุนเบาะได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ด้านหลังก็จะมีจอด้วยนะคะ จอเชื่อมกับจอหน้านะคะ ให้ดูเด็กๆดู ซี ดี ดี วี ดี ได้นะคะเนี่ยค่ะ เชื่อมกับด้านหน้าเลยค่ะ แอร์นะคะมีทั้งหมด สาม แถวเลยนะคะ เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ คันนี้ระบบแอร์ดีมากนะคะ ไฟสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ เปิดได้นะคะ ต้องปรับจากด้านหน้าก่อน อภายในเป็น เบาะเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีครีม Hyundai สามแถวนี้นะคะ สามารถถ้าลูกค้าไม่ได้ไปเยอะนะคะ ไม่ได้ไปถึง สิบเอ็ด คนก็สามารถถอด แถวใดแถวหนึ่งออกได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันแน่น นะคะ สวยสภาพดีมากๆ ขายถูกมากๆค่ะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งไปเลยค่ะ คันนี้มาสวยสภาพดีนะคะ เทียบป้ายแดงได้เลยค่ะ โปรโมชั่นนี้โทร โทรมานะคะ ลูกค้าโทรมารับโปรโมชั่นนี้ได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถได้เลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่ไปรับเอกสารไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ หรือลูกค้าอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติม add ไลน์นะคะ อยากดูส่วนไหนเพิ่มเติม add ไลน์แล้วก็โทรมาบอกได้เลยค่ะวิดีโอคอลหรือว่าให้ถ่ายรูปเป็นวิดีโอให้ดูเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาเองก็ได้ หรืออยากเดินทางมาเต็นท์เปิดบริการทุกวันค่ะ อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพค่ะ หรือว่าโทรสอบถามได้เลยนะคะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้สวยสภาพดีใหม่จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ